เตรียมความก็ยินดีฝาก เชิญแล้วก็เจอกันตาม YouTube Channel ก็ผมได้กับวิกอ วันที่เท่าไหร่จันทร์ยี่สิบห้า เมษายนเวลา เที่ยงคืนมาในวันนี้แหละ <laughs> คำนี้ก็เราจะมา เราจะมาพูด เรื่องประสบการณ์ให้ฟัง เราผม จะเริ่มเล่าไปก่อน อี พี หน้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถเมล์หนึ่งเจ็ดศูนย์ ทำไมหลายคน ทำไม หลายคนต้องการรอหนึ่งเจ็ดศูนย์ว่าเป็นบริษัทใหม่ทำไมบริษัทใหม่ยุติบริการเดินรถไฟ เฮ้ยผมไล่ไปตรงจะเล่าให้ฟังรอบหนึ่งวัน พรุ่งนี้ คืนพรุ่งนี้ วันนี้ก็จะมา เล่าเรื่องจุด เริ่มต้นที่ไทยสมัยวัดฟ้า ฟ้าไปซื้อ สัมปทานเดินรถ สิบเจ็ดเส้นทางคือรวมแปดสอง สายหนึ่ง สายสอง สาย หนึ่งขีดสามสองหนึ่งขีดสามสามสายหนึ่งสามสอง จริงๆหนึ่งสามสองเนี่ยแหละมันเป็น แต่กลับเป็นรถของ เอกชนเป็นรถ รถบรรณาเนตบรรณาเนตแบกเก่าๆตอนนั้นก็เลยยุติเพราะว่ารถมันเก่าเกินก็เลยไม่มีบริษัทนี้ไม่มีแก๊สซ่อมก็เลยยุติไป แล้วแล้วทีนี้ หนึ่งหนึ่งสามสองก็เป็นรถล้อต่อมาเป็นรถร้อน แต่รถล้อมัน คน ร้องเรียนมากเพราะว่าเออรถมันไม่ว่าว่าวิ่งประกาศ เขาเลยเปิดไว้บริษัทก็เอารถประกาศยูโรเก่ามาวิ่งไปก่อนหนึ่งสามสามวิ่งจากเกียร์ทุบจาก เกียร์คีไปถึง สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส บี ที เอส บี ที เอส อะไร พระโขนงตรงไหนพระโขนง จุดเริ่มต้นจากหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดก็บริษัทเอวากาญจนกิจเกิดขึ้นเปิดมาตั้งแต่ยุค ยุคอ่ายุคสองพัน ยุค ยุคปีสองพันบ้าง ก็เลยเปิดเปิดเปิดบริการมาเปิดสาย ห้าสี่สี่วิ่งจาก ถึงจะเต็ม วิ่งจากอะไร บางขุนเทียนไปถึง ถึงน้ำแดงหรือเปล่านี่แถวนั้นแหละใช่ใช่ใช่น่าจะใช่น้ำแดง ดังนั้นก็ วิ่งยาวมากเลยมีสายหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามวิ่งจาก หนึ่งเจ็ดสาม ผมก็ยังไม่แน่ใจกันวิ่งจากไหน แต่ผมไปดู ไปดูในแฟนเพจรถเมล์มาก็ปุ๊บ อ๋อมันวิ่งจากเขียดธนบุรีไปถึง <laughs> ไปถึงมีนบุรี แต่ในสัญญาเส้นทางไปลูกคือให้วิ่งจาก บางขุนเทียนไปถึง แฮปปี้แลนด์ทางด่วน แต่ยังไม่เปิด หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งวิ่งจาก เขียดธนบุรีไปถึงหมู่บ้าน หมู่บ้าน นักกีฬามันทับซ้อนสายห้าสายสามใกล้กับ ไป ซับซ้อนในเส้นทาง ตอนนี้ก็ยุติประกาศไปเรียบร้อย ส่วน สายเขียวที่พูดถึงก็คือสาย ห้าห้าสองเก้าห้าสองเก้าแต่ก่อนของวังกาญจนกิจ ห้าสองเก้าเก้าเลยยึดยึดออกก็เลย ก็เลยหยุดจากไปอยู่อู่อ้อมใหญ่อู่อ้อมใหญ่ก็เขาก็เลยมาขายรถต่อประมูล ตั้งแต่ขายตั้งแต่ปีหกหนึ่ง มีสายหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ก็วิ่งจาก จาก หนึ่งเจ็ดสี่วิ่งจากกระทุ่มแบนไปถึง ไปถึง ไปถึง แฮปปี้แลนด์กันนี่ไปถึงแฮปปี้แลนด์ แล้วก็สาย หนึ่งเจ็ดสี่ก็ถูกยึดออก สาย หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด อดีตเป็นของค่าห้าสองแปดห้าสองแปดมีจากไซน้อยไปถึง อนุสาวรีย์ชัยแต่นี้ไม่มี สายหนึ่งเจ็ดเจ็ดวิ่งจากบางบัวทอง อนุสาวรีย์ชัยมงกลมนั้นน่าเป็นมงกลม อดีตเป็นรถ ปอ ปอสามสิบเดิมนั่นแหละ ไปถึงยิบออก ที่จะเป็นหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดก็เลยบริษัทนี้รับแบบอีกไปก็เลย ยกเลิกไปกันแต่ตอนนี้ รถ รถยัง ยังไม่ได้ปลดระวางที่ผมไปดูบ้านรถเมล์หนึ่งสองสามพันใช่ไหมยังไม่ปลด โอ้ พนักงาน สายหนึ่งห้าเจ็ดก็ ไม่มีไม่อยู่มีแต่เจ้าที่ยามเขาอยู่ มีแต่ ถามมันนานรถสองแถวก็ได้เออสองแถว ที่ไป วัดอ้อมใหญ่อ่ะ ตรงซอยหมอมาซีอ่ะที่ถามดู ถามดูเฉยๆ แต่รู้เมื่อถามข้อมูลเขาก็ได้ก็รู้เอง แต่ตัวจริงๆก็ ก็ลงถามข้อมูลจากพนักงานคนขับรถสองแถวก็ได้ สองแถวก็อยู่แถวนั้นแหละ ทีนี้สวัสดีครับ